สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่สาระดีกีฬาดังที่นำเสนอข่าวสารวงการกีฬาให้ทุกท่านได้รับชมกันอย่างครบครันใกล้เข้ามากันแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลรายการเอเชียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับที่แฟนบอลกัมพูชาต่างเฝ้ารอคอย โดยทีมชาติไทยเรานะครับจะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานต้อนรับการมาเยือนของวัวป่ากัมพูชา เมื่อวานนี้นะครับนักเตะทีมชาติกัมพูชาได้ลงฝึกซ้อมนะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานและโค้ชนะครับของกัมพูชาโคจิเกียวโตคุนะครับเปิดเผยก่อนเกมพบกับทีมชาติไทยว่าไทยเรานะครับเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในย่านอาเซียนและการเจอกันครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความท้าทายที่หนักหนาสำหรับทีมของเขาโค้ชโคจินะครับยังกล่าวต่ออีกว่าทีมชาติกัมพูชามีเป้าหมายที่จะคว้าชัยเก็บสามแต้มเพื่อโอกาสในการเข้ารอบต่อไป แม้ผู้เล่นนะครับจะมีอาการบาดเจ็บหลายคนแต่เขาก็มั่นใจว่าลูกทีมจะสู้เต็มที่นอกจากนี้ครับเขายังยอมรับว่าผู้เล่นทีมไทยทุกคนมีคุณภาพสูงและเล่นร่วมกันได้ดี จึงไม่สามารถจะโฟกัสไปที่คนใดคนหนึ่งได้ จากคำพูดของโค้ชโคจิเกียโตคุนี้เองนะครับได้สร้างแรงบันดาลใจและปลุกกระแสความคิดเห็นในหมู่ชาวกัมพูชาอย่างกว้างขวาง หลายคนแสดงความคาดหวังและส่งแรงใจสนับสนุนอย่างเต็มที่ให้กับทีมชาติของพวกเขาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับศึกใหญ่ในครั้งนี้เสียงส่วนหนึ่งหวังว่าทีมกัมพูชาจะสามารถเอาชนะทีมไทยได้และสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จขณะที่อีกหลายคนมองว่านี่คือโอกาสสำคัญที่จะพิสูจน์ความสามารถและแสดงถึงความแข็งแกร่งของนักเตะกัมพูชาในเวทีอาเซียน รวมถึงการเรียนรู้เพื่อพัฒนาฝีเท้าในระดับนานาชาติความคิดเห็นของชาวกัมพูชานั้นหลากหลายและสะท้อนถึงความรักที่มีต่อทีมฟุตบอลชาติของเขา อี พี นี้ทีมงานของเราได้รวบรวมความคิดเห็นที่น่าสนใจของกองเชียร์กัมพูชามาให้ทุกท่านได้รับชมกันเขามีมุมมองอย่างไร ท่านผู้ชมครับเรามาดูกันเลย เราจะเริ่มจากกองเชียร์ชาวกัมพูชาท่านแรกนะครับเขาคาดการณ์ว่าไทยอาจพักผู้เล่นตัวหลักเพื่อป้องกันการบาดเจ็บ เนื่องจากพวกเขามั่นใจในโอกาสเข้ารอบทำให้กัมพูชาอาจได้เปรียบในเกมนี้ ชาวกัมพูชาท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมคิดว่าโค้ชทีมชาติไทยจะไม่ส่งผู้เล่นชุดเต็มลงสนามเพราะทีมไทยมั่นใจอยู่แล้วว่าจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปและยังคงเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มแม้จะแพ้ในนัดนี้ก็ตามพวกเขาอาจไม่ส่งผู้เล่นตัวหลักลงสนามเพราะกลัวจะบาดเจ็บหรือเกิดปัญหาใดๆดังนั้นนี่จึงเป็นข้อได้เปรียบสำหรับทีมกัมพูชาเช่นกัน จากความคิดเห็นนี้นะครับก็ได้มีชาวกัมพูชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมโดยเขากล่าวว่าแต่ฉันก็เชื่อว่าไทยจะไม่ปล่อยให้เราชนะได้โดยง่ายผมไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดแต่ผมคิดว่ากัมพูชามีโอกาสตกรอบถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีมที่จะเข้ารอบคือสิงคโปร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมาเลเซีย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ความคิดเห็นลำดับต่อไปนะครับแนะนำให้ทีมกัมพูชาเล่นด้วยความมุ่งมั่นเต็มที่โดยยึดในความภาคภูมิใจของชาติและมองการเอาชนะทีมไทยเป็นเป้าหมายสำคัญแต่ย้ำว่าหลังจบเกมยังคงรักษามิตรภาพในเชิงกีฬา โดยชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับกล่าวว่า ถ้าอยากเอาชนะไทยโดยง่ายๆต้องเล่นด้วยหัวใจคิดถึงประเทศชาติและมองว่าไทยคือศัตรูที่ต้องเอาชนะให้ได้ศัตรูในที่นี้หมายถึงด้านกีฬาหลังจบเกมก็ยังคงมิตรภาพเหมือนเดิมแฟนบอลชาวเขมรคนต่อมานะครับขอให้ทีมกัมพูชาได้รับชัยชนะมากๆนะขอให้เล่นอย่างมุ่งมั่นเต็มที่พวกไทยไม่ใช่ยักษ์ทุกอย่างเหมือนกันอย่ากลัวเลยทีมของพวกคุณแข็งแกร่งมากเล่นด้วยความเชื่อมั่นว่าจะชนะได้สู้ๆความคิดเห็นลำดับต่อมาครับได้กล่าวไว้ว่าพลังใจความตั้งใจความมุ่งมั่นคืออาวุธสำคัญขอให้มองคู่แข่งของเราว่าพวกเขาไม่มีอะไรพิเศษถ้าพวกเขากล้าใช้กลอุบายใส่เราพวกเขาจะพ่ายแพ้พรุ่งนี้เป็นโอกาสสำคัญของเราดังนั้นขอให้เล่นร่วมมือกันเล่นโดยไม่กลัวอย่าพยายามโชว์เดียวจ่ายบอลกันมากๆอย่าเล่นในพื้นที่อันตรายมากนักเพราะมันจะทำให้พวกเขาเอาชนะเราได้ง่ายอย่าลังเลตัดสินใจเร็วบอลอยู่ตรงกลางพวกเขารู้รูปแบบการเล่นของเราแล้วเหมือนกับที่เราเจอมาเลเซียติมอร์และสิงคโปร์เราไม่ธรรมดาสิบผู้เล่นของเราทำงานหนักร่วมกันขอให้วันนี้ประสบความสำเร็จ ชาวกัมพูชาท่านต่อไปเลยนะครับถึงเวลาที่ทีมกัมพูชาของเราจะได้แสดงศักยภาพจริงๆต่อให้เจอกับเยอรมนีหรือบราซิลก็เถอะการเล่นโดยไม่มีความกลัวและเชื่อมั่นในตัวเองที่จะได้ชัยชนะผมมั่นใจถ้าเราเล่นได้ดีเราชนะและศักยภาพของเราจะนำไปสู่ชัยชนะได้ต้องมีความตั้งใจมั่นใจในความสามารถของเราผมเชื่อว่าทุกคนในทีมจะได้รับชัยชนะเพื่อชาติของเราทั้งหมด ชาวกัมพูชาท่านต่อไปเลยนะครับผมหวังว่ากัมพูชาจะสามารถชนะไทยได้หนึ่งต่อศูนย์หากกัมพูชาเล่นบอลส่งบอลให้กันในพื้นที่และอย่าเล่นคนเดียวความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับถ้ากัมพูชาปรับเปลี่ยนผู้เล่นออกทั้งหมดใส่ผู้เล่นใหม่ทั้งชุดก็สามารถเอาชนะไทยได้แต่ถ้าผู้เล่นเหล่านี้ยังคงเล่นเหมือนเดิมก็จะไม่สามารถเอาชนะไทยได้มุมมองท่านต่อไปครับกัมพูชาต้องเล่นบอลเร็วและด้วยความมั่นใจที่ต้องเอาชนะไทยให้ได้แม้ว่าจะไม่ได้เข้าสู่รอบต่อไปก็ตาม ต่อกันเลยนะครับสำหรับคอมเมนต์ชาวกัมพูชาสำหรับผมการได้ไปต่อในรอบถัดไปไม่สำคัญเท่ากับการชนะทีมไทยผมจะมีความสุขมากถ้าทีมกัมพูชาสามารถเอาชนะไทยได้ในเกมนี้มุมมองคนต่อมาครับกีฬามันไม่ได้เกี่ยวกับการชนะเพียงอย่างเดียวแต่ยังเกี่ยวกับการแสดงออกถึงจิตวิญญาณความมุ่งมั่นและการเติบโตแม้จะพบกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างไทยทีมชาติกัมพูชาก็สามารถทำให้แฟนๆภาคภูมิใจได้โดยการทุ่มเทเต็มที่และแสดงถึงความสามัคคีในสนามหวังว่าพวกเขาจะเล่นด้วยหัวใจและความแข็งแกร่งเพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศของเรา คอมเมนต์ท่านต่อไปครับขอส่งกำลังใจและพลังใจให้กับทีมชาติกัมพูชาขอให้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาหลายคนแสดงถึงความหวังและความมั่นใจในการเผชิญหน้ากับทีมชาติไทยพวกเขาตั้งตารอที่จะเห็นทีมกัมพูชาสามารถเอาชนะทีมไทยได้เพื่อแสดงศักยภาพของนักเตะและพัฒนาฟอร์มการเล่นในระดับนานาชาติแม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายจากอาการบาดเจ็บของนักเตะแต่ความมุ่งมั่นและตั้งใจของทีมยังคงสูงเพื่อทำผลงานที่ดีที่สุดในเกมนี้ท่านผู้ชมครับสำหรับการแข่งขันในคืนนี้นะครับทีมชาติไทยเราจะอยู่ในชุดสีน้ำเงินนะครับส่วนผู้รักษาประตูจะเป็นชุดสีเหลืองส่วนสิบเอ็ดตัวจริงทีมชาติในค่ำคืนนี้น่าจะเป็นผู้รักษาประตูครับกรกฎกองหลังเจมส์กฤษดาสลิงคานอภิสิทธิ์กองกลางครับน่าจะเป็นวิลเลียม เสกสรรสุพนัทวรชิตอนันต์ส่วนกองหน้าน่าจะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายนี่เป็นเพียงการคาดการณ์นะครับ และนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานนำมาฝากท่านผู้ชมขอบคุณที่ติดตามรับชม YouTube ช่องสาระดีกีฬาดังอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ